น้องเฮ็ดแกงร้อยชู้กินค่ะมื้อเนี่ยเป็นจั่งใดวะติ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายหอมแดงพริกกระเทียมข้าวเบือค่ะพี่น้องเครื่องปรุงมันนะ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายหรอกเอามาใส่รวมกันโลดค่ะมาโขลกบัดเนี่ย ตะไคร้ก็หัวหนึ่งใบมะกรูดจักสามสี่ใบ ข้าวเบือจักช้อนหนึ่งพริกแล้วแต่เรามักค่ะพริกสดพริกแห้งได้เบิด อ่ากระชายก็จักสองสามหัว อืม หอมแดงก็สองสามกีบกระเทียมก็สามกีบแล้วก็โขลกแล้วก็ เอาน้ำใบยะนางค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อลุนสิพาคั้นยะนางเด้อค่ะนี่พ่อบ้านเราเราเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำใบยะนางมาต้มแล้วก็ใส่เกลือไปจักน้อยจากปลายช้อนนะเด้อค่ะจะขาดเครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้เราก็เอามาใส่เลยค่ะพี่น้อง เครื่องที่โขลกเนี่ยค่ะเราก็ใส่ลงไป แล้วก็ แล้วแล้วให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเดือดจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อย ใส่อันแนวอื่นอีกค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยให้มันเดือด แต่ก่อนนี่มันแซ่บหลายด้วยเนี่ยค่ะแกงอันเนี้ย มันแป้งเขาค่อยเอิ้นแกงร้อยชู้ว่าติเพราะว่า มันเจ้าชู้หลายเลยเอามาแกงซะเลยซะแล้วค่ะมักกะหำอะ บางเที่ยบางหม้องเพิ่นก็เอิ้นกะผำบางหม้องก็เอิ้นกะหำบางหม้องก็เอิ้นผำค่ะแล้วแต่เราสิเอิ้น แต่ว่าอันนี้อั่น เราย้านเอิ้นบ่ถูกเราก็เลยเอิ้นแกงร้อยชู้ค่ะเอาใส่เนี่ยค่ะเห็ดมันสุกช้าเนาะใส่ไปก่อนเห็ดสุกช้าใส่ไปก่อนแล้วก็มื้อนี้เราก็มีหมักบวบแล้วก็หมักอืออ่อนหมักอือลูกหมักอือนะคะหมักอือน้อยๆปลายหมักอือแล้วก็ใส่ปลาร้าเข้าไปค่ะขาดบ่ได้ปลาร้าน้องต้นข้าวเนี่ย มันแซ่บหลายค่ะปลาร้าเนี่ยใส่อย่างเดียวนี่บัดนี้ก็คันผู้ใดมักผงนัวก็ใส่ผงนัวเข้าไปนำเด้อค่ะ แต่ว่าเราสิเฮ็ดกินเองเนาะมื้อเนี่ยเนาะเราก็เฮ็ดง่ายๆนี่แหละค่ะเราสิเฮ็ดกินเองนี่แหนงหน่อไม้เอามาได้ก็มาทุบค่ะพี่น้องทุบแล้วก็ลวก ต้มก่อนหยินน้ำออกแล้วก็ค่อยเอามาแกงเด้อพี่น้องหน่อไม้นี่เราเตรียมต่างหาก หน่อไม้ใส่เข้าไปนี่ค่ะหอมห่วยๆแล้วพี่น้องค่ะฟดอาหอมห่วยๆแล้วบัดเนี้ยบ่ต้องซ่อนขี้ตุ่มปวกมันออกเด้อค่ะพี่น้องมันมีขี้ตุ่มปวกก็จ้างหัวมันนั่นน่ะค่ะ ฟองที่มันขึ้นมานะมันเป็นฟองของ อันนั้นนี่พระเอกของเฮาอะ นี่มักกะหำค่ะพี่น้องมักกะหำมักกะผำหรือผำก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เอามาใส่ค่ะของเฮามีหน่อยมื้อเนี่ยบ่มีหลายก็เลย แกงใส่สารพัดสารเพก็เลยก็เลยเอิ้นเป็นแกงร้อยชู้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะแซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บกินเข้าไปหยำกรอบๆแกรบๆมันนัวหลายนะคะมันนัวปลาร้าเนาะถ้ามีปลาย่างก็ใส่ได้อีกเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยปลาช่อนย่างปลาข่อย่างเนี่ยค่ะใส่เข้าไปได้เลยแซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย โอ้ย อยากให้พี่น้องได้ซิมหอมห่วยๆแล้วแล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยผักอีตู่กับผักขาหรือผักชะอม หรือว่าแมงลักนะคะ ใส่เข้าไปตอนมันจะจบ จะจะจบแล้วค่ะ หนังใกล้ที่ม้วนม้วนสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คือต้องใส่แมงลักกับ มะขานี่ล่ะค่ะ เรียกความหอมค่ะแล้วๆพี่น้องมาพู้นน่ะ เบิ่งดูพวกค่ะตาแซ่บตาแซ่บอื้อหวานจ้วงๆพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ แต่ว่าเฮามื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวแล้วค่ะ ต้องกินกับข้าวเหนียวซดน้ำร้อนๆกับข้าวเพลค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย แต่ก่อนพ่อกับแม่เฮ็ดให้กินแซ่บหลายเด้อค่ะเนี่ย ของพ่อของแม่เฮากิน แกงร้อยชู้ค่ะ